ขอเชิญพี่น้องทุกท่านร่วมงานประจำปี วันเมตตาศาสนูปถัมภ์ครั้งที่ 35 ร่วมฟัง ชิมช็อป ชม ให้จุใจกับงานอีเวนต์วันเดียว ที่รวมคนดี คนเด่น ของดีและของดังมาไว้ในที่เดียว ณ โรงเรียนศาสนูปถัมภ์คลองเค็ด ร่วมพิสูจน์ความสามารถของนักเรียนภาษาอาหรับไม่กลัวอาหรับ ภาษาอังกฤษไม่กลัวฝรั่ง พบปะคณะศิษย์เก่า นักกิจกรรมและนักวิชาการ เข้มข้นกับเสวนาวิชาการ เรื่องคุณูปการของภาษาอาหรับ โดยอาจารย์มุตตฟาอยู่เป็นสุข อาจารย์ยะยาโตะมางี และอาจารย์อินยาตนาคนาวา ต่อเนื่องกับเสวนาวิชาการเรื่อง มุสลิมกับการพัฒนาการศึกษาในศตวรรษที่ 21 โดยอาจารย์อับดุลลอฮ์สุเลมัด อาจารย์อาบิดีน ฮัสซัน และอาจารย์อาหมัดก้อพิทักษ์ ศุกร์ที่ 6 มกราคม 2560 ตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน ณ โรงเรียนศาสนูปถัมภ์คลองเค็ด บริการที่จอดรถและรถรับส่งตลอดงาน